โอ้มึง โอ้มึงจะกันลงกูอีกนะไอ้ไม่ไหวแล้วว่ะจ้า
ก็โอเคนะครับวันนี้ผม PPCG นะครับก็จะมาเกรียนศรรามมันนะครับคืออย่างแรกเนี่ยผมจะให้พี่มังอ่ะเหมือนไป1-1กับศรรามก่อนนะครับพอจะกดเริ่มเนี่ยให้ดึงผมขึ้นไปเป็น2-1นะครับแล้วไปแบบปาระเบิดและอัดตัวใส่เขานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะว่าศรรามเนี่ยจะหัวร้อนขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยครับ โอเคนะคุณดูตอนนี้ผมจะเป็นผู้ชมนะ เดี๋ยวพอจะเริ่ม1-1เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปนะครับเป็น2-1ไปเกรียนพี่ศรรามนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะเป็นไงเนาะรอพี่ศรรามเข้าห้องมาก่อน ศรรามเข้ามาแล้วคนดู เฮ้ย มา <laughs> ได้เวลาแล้วสิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โหลพี่โหลพี่
เราต้องเกียนไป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 เกียนเกียนตาม ไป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 ข้างหน้า ปึ๊บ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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้สตัน
หัวแตกพี่
เรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย
มาดิ กูแตกไอ้เหี้ยเลยลุมกู เขาหน้าเขาหลังกูไม่มีที่ยืน แม่งมายึดแม่ กูโดนลุมสองทางเลย
ศรรามไปไหน ไปทางไหนวะ นี่เลย
นี่ตอนนี้ผมไม่โดนผมจุ๊ ว้าว
ยิง
เฮ้ยเกือบตายศรราม
ปึ๊ก ปึ๊ก
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย โคตรเวอร์
ฮ่าฮ่า
อี
เรียบร้อย
มาดิโอ้ลุมกูได้ดูได้เลยแน่โลหนึ่ง ควายกูตายอะตัวกูแตกคุยไม่ต้องลืมซื้อก้อกูดู กูลืมซื้อก้อรวมไปหนึ่งแล้วนะ มาว่า มาหน่อยเว้ยไอ้ศรรามมึงเอาหน่อย
ศรรามบอกแม่งกูจะมา1-1
<laughs>
แล้วผมจะนอนทำไมวะ
ไม่หมดสัตว์ยิงข้อผมไม่ตาย
ปึ๊บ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 
เขาผมไม่ตาย
ศรรามโปแค่นั้นแหละศรรามโป
ปล่อยผมปล่อยผม เอ้ยผมตายพี่มังเอาไม่ได้มาจุ๊บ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 ได้อยู่ได้อยู่
โอเค เอาชุบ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 
เรียบร้อย
ศรรามไม่งงศรรามไม่
เฮ้ยเลยจ้า เฮ้ยพี่มังพี่มังจุ๊บผมโดนตัว พี่มังเร็ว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 พี่มังพี่มัง โอ้ไม่ทันแล้วเขาซ้ำ
ศรราม
เรียบร้อย ยิงสองนัดพี่สองนัดหน่วยวอลหน่วยวอลเลยพี่เชื่อผม
เย้มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โคตรไว
ปัง ลงหนึ่ง จะหนัก
ทรงผมโอปป้าหน้าตาอบอบไอโง่
ว้าวลงหนึ่งลงหนึ่งไอ้เนี่ยลงหนึ่งมาดิลงหนึ่งลงหนึ่งเหรอนะ เอาแล้วมันดึงได้ที่ไหนแล้วเอา เอาเว้ย ล่วง เอาหัว น้องอีกหนึ่ง ไม่ได้ มาโอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เอา ลวงสองเหรอ
ตามมาพี่ตามมาตามผมมาตามผมมา
โอเคโอเคโอเค ไปไปไป
ลังพี่บังมาพี่
สตัน
<laughs>
เอ้ยถอนเลย สตัน
โอ้โห จะหนักไม่ล่วง คนกูตายเอาตัวกูอีกแล้ว มึงจ้าตัวคนแม่มึงเหรอฮะมึงจ้าตัวแม่มึงไงวะ มึงไม่มีปัญญายิงหัววะมึงตอบกูดิ มึงตอบ
ศรรามโคตรตึง
ปึ้ง
ดอกเดียวนิดพีเม็ดหนึ่งทีละเม็ด
เฮ้ย
จะให้หมดไป
เจ้าก็พี่ใจวอใจวอใจวอพี่ใจวอ
จะตายแค่นั้นแหละเอ้าเฮ้ยสตันวิ่งไม่ออก
เรียบร้อย
ไป แป้งน็อกหนึ่งร่วง โอ้ยกูตาย แม่งอะโอ้ถ้ามันหนึ่งหนึ่งมันก็ไม้หมาตัวนึงอะ
อิติปิโสภควาอเรหะหังสุนีขายา
เฮ้ย แม่มึงอะ
ดูสเต็ปสเต็ปใหม่สเต็ปใหม่ ปิ้ว
เอลิเกเตอร์
ปิ้ว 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 พี่บังเจาะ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 
เจาะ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 
เจาะเจาะเจาะ เจาะพี่เจาะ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 
เออแม่งเอ้ยกดกาไม่เป็น
เรียบร้อย
โคตรเจ็บ
ปิ้วปิ้ว
ดูดิ แม่กูยังยิงกูไม่โดนเลยอ่ะโอ้ อัดตัวกูอีกโอ้ดีโอ้ดีไอ้ยี่นี่นักแข่งหรือเปล่าวะ โอ้ โอ้
ใส่ตัวข้างๆนะครับ
กูแตกกูตาย โอ้กูตายเลย โอ้แม่กูจ้าตัวเพื่ออะไรยังกูถามดิฮะ
สายการบินสุรีแอร์ไลน์บินสบายตายยกลำและมีโปรโมชั่นบริการถึงเตียง
มึงจ้าตัวเพื่ออะไร
ศรราม
<laughs> เรียบร้อย
มา มา มึงวัดกับกูไปเลยแบบ มา โอ้มึง โอ้มึงจะกันลงกูอีกนะไอ้ไม่ไหวแล้วว่ะจ้า
สตัน เอามาเดี๋ยวจะโค้ดระเบิดให้ข้างหลัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอตัว อย่าเยี่ยพี่มังอย่าเพิ่ง
ทันละ
บอกว่ารอเขาปั๊มยาก่อนได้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 
กูไม่ตายมาดิ กูรู้วิธีกูมีเทคนิค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กากากาดาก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 าดาดาดาเดดาดาดาเดดาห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 าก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 า
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
มึงมาดิ มึงจะได้รู้ ขอทีนึง ขอทีเดียว มึงจะแล้วนะพ่อมึงก่อนแล้วพ่อได้เลยโอ้ ไม่มียาตายเลยมึงอ่ะ
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
ฟังปากกู หนึ่งมึงก็แค่หมาตัวหนึ่ง เฮ้ยกล้องไม่ไอ้เหี้ย ไปให้พ่อมึงเล่นนะเล่นแบบเนี้ย
โอเคนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมดีๆมาแนะนำนะครับชื่อว่าเว็บเติมเกมนะครับตรงตัวเลยนะอย่างแรกนะไปที่สมัครสมาชิกด้วย Facebook ครับผม จากนั้นไปที่เติมเงินครับผม พอเข้ามานะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกเติมนะครับ ผมแนะนำให้เป็น True Money Wallet นะครับผม จากนั้นก็โอนเงินเข้าบัญชีนี้เลยครับ แล้วก็จะได้เลขอ้างอิงแบบนี้นะครับ ให้เอาเลขอ้างอิงมาใส่ตรงช่องนี้เลยครับ และกดยืนยันการทำรายการนะครับ จากนั้นเครดิตก็จะเข้าตัวเรานะครับผม โอเคนะ พอเติมเครดิตเสร็จนะผมก็จะไปสุ่มของรางวัลให้ทุกคนดูกันนะครับ ไปที่สุ่มของรางวัลครับผม ผมจะเลือกเป็น Lucky Slot นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มรอบแรกกันเลยครับไป
เฮ้ย750เชล ผมสุ่มรอบแรกได้750เชลเลยนะ โคตรคุ้มเลย เดี๋ยวผมกดรอบ2ต่อเลยนะครับ เฮ้ย ได้750เชล โอ้โห ออกง่ายมากเลยครับคนดู ลองมาสุ่มกันนะ กำลังคุ้มเลยคนดู ผมสุ่มต่อเลย โห ไม่ได้ครับ ตอนนี้ ไม่เป็นไร อีกรอบหนึ่งนะครับ ไป เฮ้ย ได้75เชลครับ ออกง่ายจริงครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลที่ได้รับกันครับผม ก็โอเคนะ ให้ทุกคนเอาทั้ง3บาทเนี่ยไปเติมในเว็บ Garena FreeFire เลยนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมเติมให้ครบ3บาทก่อนนะครับ แล้วเราไปดูเพชรในเกมกันเลยครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เพชรก็เข้าตัวผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเว็บเติมเกมดีๆนะ ผมแนะนำเว็บเติมเกมครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ <laughs> ก็ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็เกรียนศรรามไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำแนวนี้อีกนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดซับด้วยนะครับ ขอประมาณ 8,000 ไลค์นะคนดู คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
พ่อมึงเล่นนะเล่นแบบเนี้ย